สายสืบสายอาหาร
อ่าสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ยายก็ลงมาหน้า มื้อนี้คือสิพ่อตัดแล้วข้าวโพดที่ปลูกไว้ก็เลยพาหลานหน่อยมาว่า ไปย้อนมันก็น่าสิพ่อได้บ่ว่าซั่นเด้อพี่น้องเด้อสิพาเขาป่าข้าวโพดได้มันนี่ หาตัดตัวใดมันสิพ่อได้กินได้นะ
ก็นี่ละต้นหนา บักใหญ่หนึ่งนี่อยู่นี่
เฮ้ย
นี่ นี่นี่ฟักบักใหญ่หนึ่ง
ตั้งไงมันก็บ่แก่ติละอีหนูเอาแต่มันนึ่งเหลืองมันสิเนาะ มันกาบมันเหลืองมันก็ มันมีมันได้อยู่ เบิดเลยเว้ยตั้งแต่ต้นใหญ่บ่ต้นก็ใหญ่แต่ว่า มันคือสิบ่แก่ตัวเหลืองบ่
แล้วตัวนี้เด้
เออต้นนี้มันเหลืองอยู่ ไอ้อีกเนาะ ไปสิ มื้อนี้คือสิบ่ได้ขายดอกพี่น้องเพราะว่ามันบ่ทันได้แก่ ก็สิได้ลองลองไปกินมันก่อนลองไปต้มมันก่อนใส่ละปอบางหันว่าตัวใหญ่ๆนี่บ่ นี่บ่ นี่ไง
แม่น
เอา พอละตักซ้ำนี่ซะก่อน เออเดี๋ยวสิให้ถือให้เพิ่นเบิ่งก่อน สอง สามสี่ ห้า โอ้หกเจ็ดแปด เก้า เก้าฟักของตัวนี้ <laughs> จังไดพี่น้องงามเนี่ยบ่นี่ มึงที่ละนี่ มันก็ ขาย ขายอยู่ หกฟักเจ็ดฟักนี่ละยี่สิบ ยี่สิบบาท เขาก็ต้องเอาฟักหน่อยใส่น้ำแน่ นี่ก็ มันนี่ก็คือสิ ตัดเอาซ้ำนี่ละสักก่อน ใส่หน่อยอย่าแปรบาถุงใส่เดี๋ยวเด้อไปหาถุงก่อน เอออันนี้ถ้ามึง โอ้โห มันเอาออกยากแท้ อืม
เลิกโพด
เขาไปในโพดบ่ ก็ได้มันจังสิก็เอาออกไว้ให้งัวซะ เอาเมื่อก็เอาไปถิ่มซื่อ นี่ละพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตของสาวไฮ่สาวนาเฮา เห็นแต่ลูกชายแล้วว่า แต่เราหน่อยๆแล้วว่า อันนี้คือกันล่ะ เฮ็ดไป จักหน่อยก็สิว่าจักหน่อยก็ว่าวานเขาได้บัดนี้ เดี๋ยวนี้ก็ หาอาชีพ เสริม ขายข้าวโพดข้าวนายไป พอได้ หาได้สิบตัวผู้เฒ่าก็ได้ หดก็หดน้องสาวดอกเป็นผู้หดนั่น ได้เท่าใดก็ค่อยแบ่งกันเอื้อยกับน้อง นี่ละ เขาก็ว่าเออมาเฮ็ดมาเฮ็ดนำดีกว่าอยู่ซื่อ อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ย ขาดเสาหลักไปผู้หนึ่งก็ลำบาก ยายขาดเสาหลัก คันมีเสาหลักแต่เออคันเขาอยู่เขาก็มาเนาะ ได้แนวกินแนวอยากไม่พอให้แม่กิน สิ้นเดือนก็มีเงินมีคำมาใส่มือให้ อันนี้บ่มีหรอกพี่น้องเอ้ย ขาดเสาหลักแล้ว ก็ต้องสู้ สู้เพื่อเอาชีวิตเฮา ให้มันหลอดไปอีก นี่ละ เฮ็ดไป มันมันข้าวโพดสองสีตัวนี้มันเป็นสีเดียวตัวนี้ ข้าวโพด
คืออ่อนแต่ละ
เออพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่ละย่ายย่ายตัดเอาแค่นี้ซะก่อนลองเอาไปต้มเบิ่งก่อน มือรุ่นค่อยมาตัดขายมันหัวกะสิซ้ำนี่จักอ่อนจักแก่ซ้ำใดเด้อพี่น้องเด้อ เออมื้อนี้ย่ายก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆเด้อผู้เขามากดไลค์กดแชร์ ค่ะสวัสดีค่ะ